สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ M Freestyle นะครับ วันนี้มาพบกับ วัตถุมงคลแห่งยุคนี้พศนี้ครับ ที่ทุกคนต้องมีก็คือท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกาครับ นี่ครับวัดจุฬามณีอันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกากิ่งหนึ่งพุทธศิลป์ถิ่นจุฬามณีครับรุ่นอุดมทรัพย์มงคลครับ มาครับอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บสะสมและบูชาครับเป็นงานที่สวยอย่างคมอย่างยิ่งนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของรายการรุ่นนี้เลยครับว่า จัดว่าเด็ดขนาดไหนจัดสร้างเนี่ยปี 2563 นะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับรายละเอียดของวัตถุมงคลรุ่นนี้ครับรุ่นอุดมทรัพย์มงคลนะครับ หลักๆนะครับก็จะมีของวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเนี่ย นำรายได้ซื้อที่ดินให้วัดอุดมมงคลนะครับ หลวงพ่ออุตตมะนะครับเพื่อให้เป็นที่ธรณีสงฆ์ถวายเป็นพุทธบูชานะครับรุ่นนี้หลักๆนะครับหลักๆเราจะสร้างเป็นรุ่นเนื้อ2ขนาดนะครับขนาดที่1จะเป็นขนาด 3.5 เซนนะครับ 3.5 เซนนะครับ ซึ่งใน1ลังนะครับใน1ลังนะจะมีเนื้อเงิน2เงินซาติน2และเงินลงยาอีก8ครับ1ลังนะครับ มีเนื้อเงินถึง12องค์และเนื้อนวะอีก18องค์นะครับ และรายการลุ้นแบบมันๆเนี่ยของรายการ 3.5 เซนนะครับจำนวนการจัดสร้างที่555ลังนะครับจำไว้นะครับ555ลังครับซึ่งในแต่ละองค์แต่ละเนื้อรายละเอียดเนี่ยจะมีการลุ้นอีกก็คือถ้าเป็นเลข number 1ถึง19นะครับจะเป็นกระบองฝังเพชรอีกโอ้โหอัพราคากันเข้าไปและใน1ลังนะครับใน1ลังจะมีเหรียญโชคดีประมาณ 3-4 เหรียญผมไม่แน่ใจนะ 3-4 เหรียญนะครับให้ลุ้นว่าจะได้เนื้อทองคำจะได้ชุดกรรมการหรือจะได้ขนาดบูชาอีกนะครับโอ้โหถือว่ารุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่มาเปิดรุ่นมันอีกหนึ่งรุ่นครับรุ่นนี้ผมเอามาประมาณ 3-4 ลังด้วยกันนะครับเกลี้ยงเลยครับพิมพ์เล็กก็พิมพ์ใหญ่เลยนะครับก็ดูแต่ละเนื้อว่าเนื้อไหนหายากถ้าเป็นเนื้อบอลชุบทองชุบเงินชุบนาคนี่ก็หายากเท่ากับเนื้อเงินเลยนะครับจำนวนการสร้างหรือแม้กระทั่งเนื้อทองทิพย์นะครับชุบเงินชุบทองเช่นเดียวกันและมาดูอีกหนึ่งรายการจะเป็นขนาด3เซนนะครับเล็กลงมาเล็กน้อยครับอันนี้รายละเอียดจำรายการเนี่ยจะเหมือนกับ 3.5 เซนแต่จำนวนการสร้างจะน้อยกว่านะครับจำนวนการสร้างจะอยู่ที่333ครับ 333 ลังนะครับ333 ลังนะครับ แล้วก็เนื้ออื่นเนี่ยเนื้ออื่นก็จะมีปะปลายนะครับจะเป็นเนื้อที่ผู้สร้างสร้างมันมีเป็นพระบูชาขนาดสูงขนาด4นิ้วขนาด16นิ้วครับรายละเอียดตามใบรายการเลยนะครับซึ่งตัวเนี้ยนะครับซึ่งตัวเนี้ยก็จะมีตัวขนาด 2.5 เซนพิเศษอีก 2.5 เซนจะเป็นของแถมยกหลังแจกในพิธีอีกนะครับจะแยกอยู่แยกหลักๆจะมีอยู่3เนื้อ3องค์ด้วยกันนะครับ เผื่อใครไปเห็นเป็นองค์เล็กๆเฮ้ยของปลอมหรือเปล่าไม่ใช่นะครับจะเป็นกล่องพลาสติกไม่ใช่กล่องกำมะหยี่นะครับตัวอย่างผมไม่มีต้องขออภัย นะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยพิธีดีมันมากนะครับราคาจองณตอนนั้นนะครับถ้าเป็น 3.5 เซนเนี่ย 70,000 บาทนะครับและ ถ้าเป็น3เซนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 55,000 บาทนะครับ ต่อลังนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดู แต่ละองค์เพื่อ ให้ท่านศึกษาครับซึ่งรุ่นนี้มีของปลอมเรียบร้อยแล้วครับปลอมยันกล่องนะครับผมขอบอกท่านพี่ใดจะศึกษาก็ เช่าบูชากับเพื่อนเพื่อนพี่ๆที่ไว้ใจได้นะครับนี่กล่องครับถ้าเป็นขนาด 3.5 เซนกล่องจะเป็นออกสีม่วงๆนะครับข้างหน้ากล่องจะเขียนว่าท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกาพุทธศิลป์ถิ่นจุฬามณีครับอุดมทรัพย์มงคลวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามเปิดลงมาในกล่องครับ ในกล่องนะครับเดี๋ยวผมขอวาง องค์หลวงพ่อท้าวเวสก่อนครับนี่ในกล่องครับจะเขียนว่าพุทธศิลป์ถิ่นจุฬานะครับทุกรายละเอียดทุกอย่างนี้ดูให้ดีนะครับถ้าเราดูกล่องว่าแท้ได้โอกาสที่จะพระก็จะแท้ก็เริ่มมีเปอร์เซ็นต์สูงง่ายขึ้นนะครับนี่ครับพุทธศิลป์ถิ่นจุฬาอุดมทรัพย์มงคลแล้วก็มีเหรียญ ลักษณะของเหรียญโชคดีอยู่แล้วก็มี พิธีพุทธาภิเษกวันเสาร์ที่19นะครับธันวาคม2563นะครับวัดจุฬามณีนะครับจังหวัดอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม นะครับขนาดกล่องจะเป็นอย่างนี้และองค์เดี๋ยวผมให้ดูเนื้อเงินเลยเนี่ยครับแต่ละองค์ถ้าเป็นซีเดิมจะมีป้ายบอกนะครับสำหรับเนื้อนวะและเนื้อเงินจะเป็นป้ายสีขาวนะครับอันนี้รายการที่ 1.10 เป็นเนื้อเงินลงยาฟ้าครับหมายเลข205ข้างบนจะเป็นเลข number ข้างล่างจะเป็นจำนวนการสร้างนะครับที่บอกคือ 3.5 เซนเนี่ยสร้าง555นะครับ เลขโค้ดสูงสุดก็จะเป็นนี่ครับเดี๋ยวมาดูความสวยขององค์หลวงพ่อนะครับองค์หลวง ปู่ท้าวเวสนะครับเดี๋ยวผมขอซูมให้ดูความสวยนะครับ ดูความสวยนี่ครับความสวยเดี๋ยวลงกล้องให้หน่อยครับ อันนี้จะเป็นลงยาฟ้าโอ้โหดูครับ หน้าฐานจะเขียนว่าอุดมทรัพย์มงคลนะครับแล้วก็มีโอ้โหดู เป็นไงครับตรงนี้ถ้าฝังเพชรจะฝังอยู่ปลายกระบองตรงนี้นะครับ โอ้โหดูหน้าเป็นไงครับ คมทุกอนูลงยาได้ดีนะครับ และใต้ฐานจะเป็นเหรียญโชคโอ้โหข้างหลังจะเขียนว่าวัดจุฬามณีเลยนะครับ นี่ครับวัดจุฬามณี นี่ครับเป็นลายโอ้โหลายพิมพ์จะ นี่ครับข้างหลังข้างหน้านี่ครับ ดูข้างหลังนะครับ องค์นี้ข้างใต้ฐานนะครับใต้ฐานนะครับใต้ฐานเนี่ยจะเป็นแบบเหรียญโชคดีแล้วเป็นเลข379นะครับ379เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ นี่ครับ379นะครับ379เป็นเลขอันมงคลนำโชคดีมานะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับเป็นรายการเนื้อเงินเดี๋ยวผมให้ดูเนื้ออื่นๆอีกนะครับเนื้ออื่นๆอีกอันนี้เป็นรายการเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินเดี๋ยวมาดูเนื้ออื่นนะครับเนื้ออื่นเนื้อล่างนี่ผมแบ่งให้เพื่อนพี่หมดนะครับวันนี้จะเหลือแต่เนื้อเงินมาให้ดูอันนี้เป็นเนื้อเงินลงยาดำ หมายเลขก็235นะครับนี่ครับ 3.5 เซนเช่นเดียวกันนี่ครับเนื้อเงินลงยาดำ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวจะมีเหรียญโชคดีให้ดูด้วยเดี๋ยวใจเย็นนะครับผมจะเปิดแต่ละเหรียญให้ดูนะครับนี่ครับกล่องกระดาษจะเป็นกล่องเดิมอย่างนี้ข้างหน้าก็จะเป็นนี่ครับเหรียญโชคดีนำหน้าเลยครับเป็น379นะครับนี่เป็นอยู่ใต้ฐานองค์ท้าวเวสสุวรรณก็เป็นอย่างนี้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโอ้โหเหรียญโชคดีมาเลยครับ องค์นี้เป็นเนื้ออะไรเนี่ย องค์นี้เป็นเนื้อนะอุ้ยเนื้อเงินครับโอ้โห องค์นี้เนี่ยครับที่บอกจะมีเซอร์ไพรส์กระบองเงินกระบองทองเกศเงินเกศทองอีกนะครับ รายละเอียดโอ้โหนี่ชัดขอส่องหน่อยครับอันนี้เป็นเนื้อเงินซาติน นี่นะครับเนื้อเงินโอ้โหชัดเลยครับนี่ครับบล็อกชัดไม่ชัดดูเอากับเนื้อซาตินเนี่ยจะบ่งบอกความชัดของบล็อกได้ดีนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินซาตินนะครับ เนื้อเงินซาตินเดี๋ยวขอดูความละเอียดโอ้โหนี่ครับวัดจุฬามณีชัดเจนอ๋อเลขโค้ดอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ เนี่ยเลขโค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลขโค้ดเลขโค้ดจะอยู่ฐานตรงนี้นะครับนี่ครับ เนี่ยเลขโค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ อันนี้198นะครับนี่เลขโค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับขององค์รุ่นนี้นะครับ โอ้ชัดเจนเลยครับ โอ้โหนี่379ชัดเลยนะครับนี่ครับยันเป็นยันอย่างนี้เลยนะครับโอเคนะครับแล้วก็มีเหรียญโชคดีให้ดูอีกหนึ่งนะครับเหรียญโชคดีเนี่ย เหรียญโชคดีจะเป็นอย่างนี้นะครับ เหรียญโชคดีเนี่ยถ้าเป็นรุ่นเนื้อทองคำพวกอะไรมีตัวอักษรนะนี่ครับ โชคดีอันนี้หมายเลข109นะครับ จะเขียนคำว่าโชคดีอยู่นะครับ นี่จะเขียนคำว่าโชคดีนี่ครับ นี่ครับเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญโชคดีนะครับ ตัวข้างหน้าก็จะเป็นหมายเลขอันเป็นมงคลก็คือ379 397เช่นเดียวกันนะครับ นี่คือเหรียญโชคดีตอนนี้มีราคาแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวผมให้ดูพิมพ์ใหญ่หนึ่งองค์แล้วก็จะดูพิมพ์เล็กนะครับ อันนี้เป็นลงยาส้มนะครับลงยาส้ม นะครับลงยาส้ม ฟ้าเหลืองนะครับ ต่อไป นะครับ ต่อไปก็จะเป็นพิมพ์ขนาด3เซนจะเป็นกล่องสีส้มนะครับกล่องสีส้มลักษณะหน้ากล่องก็เช่นเดียวกันครับท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหากาพุทธศิลป์ทินจุฬามณีอุดมทรัพย์มงคลนะครับ อันนี้เป็นนี่ข้างในกล่องก็ ลักษณะเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นขนาด นี่ครับที่บอกว่าขนาด3เซนสร้างน้อยกว่าก็สร้าง333นะครับ333ลังเนื้อเงินลงยาแดงนะครับองค์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูมีกระบองฝังเพชรนะครับ นี่ก็เป็นกระบองฝังเพชรนะครับ องค์นี้เป็นหมายเลข5ก็คือโค้ด1ถึงโค้ด19ก็จะเป็นกระบองฝังเพชรนี่ครับถ้าเป็นป้ายสีเหลืองก็จะเป็นเนื้ออื่นนะครับถ้าเป็นเนื้อนวะกับเนื้อเงินก็จะเป็นป้ายสีขาวนี่เป็นเนื้อทองทิพย์ชุบเงินกับหน้าขนาด3เซนหมายเลข5นะครับ เดี๋ยวผมขอซูมให้ดูกระบองเพชรนะครับ นี่ครับกระบองฝังเพชรอยู่นี่ครับ เห็นไหมครับนี่คือเพชรนะครับกระบองฝังเพชรตรงนี้นะครับทำให้มีราคาขึ้นไปอีกนะครับ นี่คือรุ่นอุดมทรัพย์มงคลนะครับวัดจุฬามณีครับตอนนี้ราคายังจับต้องได้อยู่ครับใครมีก็ รีบหากันเลยนะครับ องค์นี้เป็น หมายเลข167นวะแก่ทองลมดำเกศเงินกระบองเงินซึ่งองค์เนี้ยแก่ทองจริงไม่จริงเดี๋ยวดูนะครับคาบทองนี่มีมาเลยครับเพราะผู้สร้างบอกใส่ทองเยอะจริงนี่ครับ ดูคาบทองมาครับนี่ครับ นวะแก่ทองครับดูครับ นี่กระบองเงินนะครับนวะกระบองเกศเงินด้วยนี่ครับ นี่ครับผมเก็บให้ดีแล้วองค์นี้ นี่ครับ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนเพื่อนพี่ๆมากนะครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆมากที่มารับดูรับชมนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามนะครับอย่าลืมฝากกดติดตาม นะครับ YouTube ช่อง M Freestyle นะครับเดี๋ยวเรามีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็ใครสนใจบูชาวัตถุมงคลกับผมก็ติดต่อไปที่เฟซ M สายบุญได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆมากนะครับขอให้เป็นวิทยาทานกับเพื่อนพี่ๆที่จะเช่าสะสมบูชานะครับขอให้ท่านเฮงเฮงรวยๆครับสวัสดีครับ